ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการ ถ่ายวิดีโอของ อี โอ เอส หนึ่งร้อย ดี นะครับ เริ่มแต่ดูหน้าตา มาพร้อมกับเลนส์ อี เอฟ สี่สิบ มิล เอฟ สองจุดแปด เอส ที เอ็ม นะครับ ช่วยให้ถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้นในระบบ Auto Focus นะครับ ใช้งานร่วมกับ ระบบ servo ภายในตัวกล้องที่ติดมานะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่ เปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีเมนูที่ใช้งานค่อนข้างจะ ไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไปนะครับ จะมีลูกเล่นให้เลือกค่อนข้างจะเยอะพอสมควร นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเน้นใช้งานกันแบบง่ายๆนะครับ โดยตั้งระบบ เอ เอฟ Servo ให้ทำงานเองตลอดเวลา ตัวนี้ จะเป็นระบบโฟกัสรุ่นใหม่นะครับ เป็น Type ทู แล้ว ช่วยกันโฟกัสทำได้ง่ายมากขึ้น นะครับ เรามาลองดูกัน ซึ่งจะตามโฟกัสได้ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ ทำให้การใช้งานนี้ง่ายขึ้นเยอะทีเดียว ครับ จุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาหลักๆเลยก็คือ อ่า เป็น โหมดเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์รูเข็ม นะครับ ซึ่งจะทำให้การถ่ายนี้ อ่า เร่งเวลาได้นะครับ โดยการเหมือนบันทึก ยาวนานแต่ว่าให้ play ได้ในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ซึ่งจะใช้งานได้สนุกสนานทีเดียว แล้วเรายังสามารถตั้ง ไอ เอส โอ แยก สำหรับวิดีโอโดยเฉพาะได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง ถ่ายเล่นกันดูเลยนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับ อี โอ เอส หนึ่งร้อย ดี Movie ใช้ง่ายสนุกสนานมากเลยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ